สวัสดีครับวันนี้มาพบกับไอ้ตามบริการผ่านห้างอีกเช่นเคยนะครับ ว่าไปนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ว่างนะครับแต่ก่อนเราเดินทางตลอดเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับวันว่างๆของไอ้ตามประธานแล้วก็เมียประธานทำอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันพี่น้องไป
ขายอะไรอ่ะ
ตังทำไมไม่เข้าสักทีวะ ลง
โอ้
โอ้
เหม็นอย่างวะ ดูพี่ลึกล้ำเนี่ย ขี้เลยเด้อ โพสแล้ว
พูดแล้วเนาะ
ลง
บรรยากาศนี่ ดีเนาะท่านเนาะ
ที่อะไร
ดีดิท่าน นอนปีเขตนอนคิดคอนเทนต์ไปเล่นไป วันว่างๆของเรา คิดไปไหนเนาะจะมีเงินซื้อด้วยของเขาเนาะ
โตโตโตเริ่มยุดที่นั่นเลยโต
ว่าไป